เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน่าจะใช่เว้ย เดี๋ยวนะ
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
ใช่แล้ว โอ้ยน้องปลานี้ มึงนี่ก็หยิบ
ใช่ใช่ใช่
ใช่แล้ว
เฮ้ย
ล้างคำสาป
ได้แล้วจ้าอย่างงี้
เหี้ยใช่ เฮ้ย เดี๋ยว
มึงต้องไปเอาที่กั้นใช่ไหม
เออ เอามานี่มานี่
เอาลงน้ำเหรอ
เออ
หนักปะ
ไม่หนักไม่หนัก
อารมณ์ได้อย่างนี้เนาะ
เหี้ยมัน
อารมณ์อย่างนี้เลย
เอออารมณ์นี้เลยจำไว้จำไว้จำไว้
เหี้ยหนักชิบหาย
โยนเลยโยนเลย
สายอยู่ไหนอ่ะ
ปล่อยปล่อยกินสายนู่นไว้
อยากจะลงไปถ่ายปลาแต่ก็กลัว
โอ้
แทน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 
โอ้ อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยได้แล้ว
ไหวไหมอะ
ดันมาดันมาน้องแมว
ไอ้เหี้ยตลก
โอเค
นี่ไง
เย้
อย่าแพ้เขานะ
ใหญ่กว่าตัวนั้นผมเมื่อวานเลย
ใหญ่กว่าดิ
เขาบอกว่ามันยาว
เดี๋ยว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 
อย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่ง
ไม่ดึงต้องดึงดึง
แกหยิบโอ้โหเดี๋ยวไปหยิบให้
อยู่ในถุงขาวบนโต๊ะ ถุงขาวบนโต๊ะ
ยังไงต่อวะเนี่ย
เฮ้ยยาวจัง
กางเกงไม่มีอะไรใช่ป่ะ
เย้
ตบเด็กละ
ได้
ตัวแรกในชีวิต ได้นอกเวลาด้วย ไม่ได้อะไรด้วย
จะเล่าเวลาเนี่ยถึงได้
พี่เก๋ได้นอกเวลาค่ะ
นะปลดเบ็ดมาก่อนนะ
ปวดเบ็ดก่อน
ตีก่อน
มาตินลงไปกับเขาไหม
มันหนี ต้องลงดิโอ้ย
เพราะว่ามันล็อกลำบากนะตรงนั้นนะมาตินลงไปด้วยเลย
คนปั้นเหยื่อเว้ย
มันบาปกูอีก
มันเหลือกันแค่นี้เขากลับกันหมดแล้ว
ทำนิสัยไม่เป็นทำนิสัย
ระวังลื่นนะ
ปลดเบา
ขวดอยู่นี่
ต้องกดออฟป่ะกดออฟ
พี่เก๋ ถามนี่เปิดเอาตรงไหนวะ
พี่เก๋เปิดออฟตรงไหนคะ
ขอถ่ายรูปหน่อย
ได้ยินปะวะเดี๋ยวมา
ไม่ได้ยิน
ไปก่อน
เด็กทำหยัง
ขอชั่งน้ำหนักหน่อย
เปิดออฟตรงไหนพี่แป๊ะ
ไม่เปิดออฟได้เปิดออฟกันแหละ หมุนหมุนเลย ปากหมุนหัว
โอเคไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย
เอาเกี่ยวใกล้ตัวแรกนะ ไม่เกี่ยวใกล้ตัวแรก
มาได้ตอนหมด แต่เขาอยากรู้ว่าน้ำหนักเท่าไหร่เฉย
บริบาลมันหน่อยออกบริบาลมัน
อันนั้นลงกันเอาเองนะแล้วเดี๋ยวก็ ผ้าเอามาให้เข้าคอก
นี่มันใหญ่ๆอยู่เว้ยเฮ้ย
ลีโอ1 ขวด
ๆนี่
เอาแล้วมา
โยหนึ่งขวดนะแป๊ะบอก
อ้าวทำครับทำครับ
ผ้าจูงมาให้เข้าคอก
อยากรู้น้ำหนักเฉยๆ
ให้ออก
แล้วก็อยากบริบาลมันด้วย
ไหนป้าดูให้
ใหญ่อยู่นะ
ปลาใหม่ปลาเก่าอ่ะ
ปลาใหม่นะตัวเนี้ย
ใหม่ไหมเหมือนใหม่ไหม
ปลาใหม่ก็50
ปลาใหม่นะปลามันป่าไม่เคย
ปลาใหม่ 50
ตัวมัน
โดนเลย
นาตินลงไปถ่ายรูปดิ เดี๋ยวพี่ฝนถ่ายให้
เอาแพรขึ้นมาก่อน
นาตินส่งแพรมา
เก็บ
เดี๋ยวไป
ไม่ต้องกลัวเปียกแล้วล่ะมาถึงขนาดนี้
ใช่ เอามาอ่ะ อ่ะพี่ดิ
เนี่ย
ถ้า
เอาไปไหนแล้ววะเอาไปแล้วเหรอ
อ้าว
เฮ้ย
ยังอยู่ยังอยู่
ใช่ปะเนี่ย
อยู่เลยพ่อมันติดโถ่เว้ย
เอายังอยู่ ลูกอยู่นะ
ใจเสียหมดเลยเนี่ย
มือทีก็เคืองเลย
โอเคมานี่มานี่ลูก
เออ
ใจเย็นครับใจเย็นครับลูก
ฮะ พลาดไว้ก่อนพลาดไว้ก่อน
ทำไม
เดี๋ยวต้องลงไป
ไม่ต้องหรอเมีย
ไม่ต้องอยู่ตรงนั้นแหละแล้วถ่ายเฉย ขวดอยู่นี่นะติ้นลืม
นี่ไว้ฝั่งนี้
โยนไป
ไปไม่ถึงหนูนะ
ป้าแขนก็ไม่ไปฉีดยามา
นี่หนูได้แล้วหนูยก
ไปฉีดยามาด้วย
พี่แป๊ะต้องเปิดออกให้มันมา
ฉีดเข็มสองอ่ะพี่แป๊ะเข็มสอง
เดี๋ยวนะป้าเขาเปิดล็อกให้
โอเค
นี่มีรอย
ถ้าตามใหม่นะ
อันนี้พี่ลงได้ป่าวะ
ได้
นี่ไงดูไม่กล้าเลยแหม แล้วบอกเมียเขา
ได้
ได้
โอ้ไงดีวะ
โอ้ตัวนี้ 50
เออ
ได้เจ๊ไม่เป็นไรแข็งแรงพื้น
ลงได้
ได้อยู่ยองยอง
เดี๋ยวนะ
แต่เราก็ยืนถ่ายวันนั้นเราก็ยืนถ่ายแค่นี้นะไม่ได้ต้องลง
ก็มีรอย ขวาอยู่สองดอก
อยากได้มุมสวย
ยับเยินก็
มีเบ็ดคาอยู่ไหม
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีครับปลดแล้วครับ
ไม่เบ็ด
อุ้ยตัวใหม่ปะเนี่ย
ปลาใหม่ปลาใหม่
เย้
ปวดอยู่ไหนอะ
เดี๋ยว
ไม่เป็นไร
ๆทำท่าดีใจก่อน
มือซ้าย
เอาจับถ่ายไปก่อนไหม รูปหนึ่งก่อนนะ
ถ่ายรูปอ่ะ
ไม่อันนี้ถ่ายวิดีโอยิ้มก่อน หนึ่งสอง
แล้วกูยิ้มด้วยทำไมวะ
โอเค
ถ่ายรูปนิ่งก่อนดิ
แป๊บหนึ่งดิ
อยู่ที่ดวงด้วยเพราะว่ากลางวันมันไม่ใช่ปะล่ะ
จะวางค้างไว้ที่พื้นอ่ะ
อันนี้หน่อยพี่อ้วนน่ะพี่อ้วนขยับหน่อย
โอ้โหพี่หมอ
มาช่วยยกไหม
นี่นะ
ได้อยู่ได้อยู่
ลาก
ไม่ก็ลากๆมาก่อนได้ไถๆขึ้นมา
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ถึงตรงนี้ก็วางมัน
ระวังลื่น
ระวังลื่น50 โลแล้ว
ไปเลยนะยาวอ่ะ
โอ้ย ไหววะล่ะ
ซ้ายดึงตึง
ดึงดึงดึง
เดี๋ยวแป๊บ
ไปแล้วก่อน
แน่นอน ใส่เท้าเดี๋ยวลื่น
ไม่เป็นไร
ไป
เอา
วาง ส่วนนี้
พุ่มตัว
อุ้มกับตัวมัน
อ๋อแต่ตัวแล้ว
ข้างปล่อยเลยปล่อย
หูตันนะ
ไม่ต้องไปต่อ นี่ฟ้าหางมันอ่ะจับหางมัน
พี่บอกหางเมาดีที่ผายเออ
นี่ ปลาใหม่ด้วยเนี่ย
ปลาใหม่นะ
ปลาใหม่ตรงเนี้ยมันจะตึง หมุนหมุน
รอบหัวนะ
ไหวแบบหัวหนักกว่ามาก
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
ไปเดี๋ยวมันลื่น
ช้อนนี่ไงขึ้นมาเลยช้อนมันอะ
อ๋อโอเค
ผูกอะผูก
ช้อนมันขึ้นมา
ช้อนหัวช้อนหัว
อ๋ออย่างนี้อ่ะ
ล็อกที่ไว้นะ
หัวมันจะหนัก
เอาน้ำไปช่วยนะหนึ่งกัน
ไม่เป็นไรผมได้อยู่
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ผ้าออกผ้าออก50เนี่ย ตัวนี้มัน50อยู่ 51ปลาใหญ่ด้วย
ด้วย
หายมึงเลย
51พี่ฝนถ่ายตรงน้ำหนักหน่อย
เย้ย
อ่ะส่งตรงน้ำหนักหน่อยเลยโอ้โห
ให้
แชมป์ตอนจบ
แชมป์ตอนจบอยากรู้
แชมป์ตอนจบนะครับ น้ำกระจาย
โอเคของครับ มา อ๋อ51ก็อยู่ประมาณนี้
นี่ปลาหนักสูงสุดไง
ใหญ่นะ
หัวใหญ่
ใหญ่เลยแหละไซส์แววอะอันเนี้ย
อ่ะ 51เลย
นี่ไซส์แววเลยนะ
กำลัง
ถ้าเบ็ดอะ
อันนี้แค่เอาลงไปอย่างเงี้ยเทแม่งลง
ใครก็ได้ดูหลังเธอตั้งแต่
เออ เทดีกว่า
โอ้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 
แล้วเอาลงไป
มันคงคิดในใจทำอะไรกูวะ
5 เบ็ดด้วย
อุตส่าห์มากินเงียบๆแล้วนะ
นะระวังคีบระวังคีบมัน
ถ้าที่ปล่อยได้ก็เอาอันนี้นะ
เสียง
ปลาใหม่
มอไซค์
นี่
ตี
5 เบ็ดด้วยนะสูงสุดนะ นี่มันเดินไงอ๋อไม่จะได้จำมันไม่
เกินเวลาแล้วด้วย
เอาหัวไปก่อน
เอาหัวลากได้แล้วพี่หนึ่งลากได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวผ้ามันนี่ใช้ลากไปแล้วผ้าแค่นี้
อ่ะ
จุ่มแล้วขึ้นมาตากแค่นี้
ไหนเมาอะไรกูว่า
สั่งเลยมึงไม่ต้องกินนะ
ยืนก่อนยืนก่อน
เอาลง51ก็ด้วยนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวก็เปิดประตูไว้
หาย
เสียดายมากินตอนจบ ลากเลยพี่หนึ่งลากไปถึงแล้วลากเลย เอาผ้าถึงตรงนั้นนะ ตรงราวอ่ะ
อ๋อโอเคครับ ขอบคุณครับพี่แจ๊บ
ค่อยๆลง
เดาแม่นอยู่เว้ย
โอ้
โอ้ยนะนี่มันสบาย
ใครเดาแม่น
เปล่าผมเดาอยู่
ปล่อยได้เลยปล่อยได้นะ
เปิดประตูไว้
ตัวเฉยๆอ่ะ
โลมาโลมา
ปล่อยไว้นะแต่มันว่ายเอา อย่าเพิ่งปล่อยมันนะ
เขาจะส่งลูกเขาออก
ตัวมันจม
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว เคลียร์
เย้
ยอด